นางจำปีพันนารัตน์กำนันตำบลเขื่อนน้ำ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านประชุมหารือกับทางตำรวจแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยเพื่อแก้ปัญหากันนะคะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุพระสงฆ์พยายามล่อลวงเด็กและเยาวชนไปล่วงละเมิดทางเพศค่ะตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกองกำกับการตำรวจตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนำหมายค้นจากศาลไปเข้าตรวจค้นจุดนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมอนัตตาบ้านหนองปลาซิวอยู่ในหมู่เก้าไปจับกุมพระประมุขกิติพัทโทหรือนายประมุขเจริญสุขอายุ สี่สิบเก้า ปีเจ้าอาวาสไปพบว่ามีพฤติกรรมส่งคลิปแล้วก็ภาพโป๊ไปให้เด็กหญิง สิบสอง ปี สอง คนชักชวนให้มาร่วมมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแลกกับเงิน สองพัน บาทแต่เด็กแจ้งผู้ปกครองค่ะนำมาสู่การเข้าจับกุมตรวจค้นนะคะทีนี้ทางกำนันในฐานะฝ่ายปกครองก็สั่งปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้แล้วส่วนพระสงฆ์แล้วก็เณรสองรูปก็กลับไป จำวัดที่วัดในหมู่บ้านของตัวเองแทนนะคะฝ่ายผู้ปกครองก็เสนอให้ทุกคนในชุมชนร่วมกันสอดส่องรับฟังลูกหลานที่แจ้งถึงความผิดปกติหน่อยจะได้นำไปสู่การแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นค่ะ
ครับ